กองอยู่ไหน
ไหนกองก็ไม่มีสวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับวันนี้รายการเฮียอะไรครับกูจะรู้ไหมเนี่ย พิธีกรไม่รู้เฮียอะไรเลยไอตัวรู้ก็ไม่พูดไอเฮียเอ้ย
เปลี่ยนบ้างไง
ไปไหนครับวันนี้เราไปไหนกันครับวันนี้เราไปไหน
เราจะไปที่ คุกอัลคาทราซกันนะครับผม
มึงขับรถไปได้ไงซานฟรานซิสโกอ่ะ
สัตว์ไป
วันนี้ไปสวนน้ำกันนะครับผมเป็นไงรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นสุดๆเลยครับจากการออกทหารครั้งแรกก็ได้ไปเที่ยวสวนน้ำเลยครับซึ่งไปทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ครับ
วันนี้เราต้องพาทหารมาหาความบันเทิงนี่แหละโจทย์ของเรา
แต่มึงรู้ไหมเนี่ยที่มึงจะพากูไปเนี่ยสวนน้ำอยู่ข้างค่ายกูเลยกูนึกแต่ไม่กูนึกถึงแต่แบบความทรงจำไม่ดีไม่ดีทั้งนั้นเลยจังหวะจะไปเนี่ย
ก็ความบันเทิงไง
เล่นอยู่ได้ยินเสียงนกหวีดทำไง
เล่นอยู่ปี๊ดกูลงไปนอนเลยนะหมอบเลย กูโดดบ่อเลยนะ
อันนี้ก็เอาไม้จ่อปากคุย
เรื่องไงบ้างครับที่ได้พาทหารไปทำความดี
วันนี้ผมรู้สึกดีมากเลยครับแบบว่า ผมรู้สึกดีมากเลยครับแบบว่าก็เห็นเพื่อนที่เป็นทหารออกมาก็อยากจะพาไปหาอะไรทำสนุกสนุกก็แบบว่าคือถ้าเพื่อนได้ยินเสียงนกหวีดก็
โยก
เป็นไงรู้สึกไงบ้างที่ได้พาทหาร
ก็ยินดีที่จะพานายทหารนะครับไป ผ่อนคลายผ่อนกายผ่อนคลายสบายใจมึงเป็นทหารอะไรนะ
ทหารเรือ
นี่ไงก็ ไปใช้ทักษะที่เรียนมาจากในค่ายเรามาดูว่าจะลงน้ำแล้วจะเป็นไง
รู้ว่าทหารเรือเขาไม่มีสอนว่ายน้ำ
พายเรือ
แต่เขามีพายเรืออยู่แต่กูได้พายอยู่ทีเดียวแล้วก็ไม่ได้พายอีกเลยเรือเล็กอ่ะเขาเรียกเรือเหี้ยอะไรไม่รู้จำไม่ได้
หน่อยซิวนี่
ไอ้นี่มึงไม่
มึงสนุกอะไรวะ
ไหนมึงลองสัมภาษณ์
เราสัมภาษณ์ข้างนอกไหม
รู้สึกดีใจครับได้พาทหารที่ไม่เจอหน้านานครับ
อันนี้สัตว์เลี้ยงประจำช่องไหน
เอาสัตว์เลี้ยง
ขึ้นหน้าดิเฮ้ยมึงถ้ามึงดูท่านางมึงจะรู้เลยเป็นโลนบุ๊ก
อุ้ยใช่เลย
อ๋อไอ้รูปยัง
โลนวูฟ
สัตว์เลี้ยงผมเองครับเลี้ยงมาตั้งแต่ม.4
เป็นไงไอ้โบรู้สึกดีใจอะมึงได้พาทหาร
หมาป่าเดียวดาย
ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ว่าทหารคนนี้แม่งไม่ตายสักทีวะไอ้เหี้ย
ดูคำพูดคำจา
ไอ้เหี้ยโอ้
รักนะครับ
คุยกับคนขับเนี่ยคุยกับคนขับ
นะ
คุยคนขับก็ตายตรงนี้แหละ
เฮ้ยลองดูดิ
อ้าวเราก็มาถึงแล้วที่สวนน้ำอควาเวิร์ตรงนี้
อควาเวิร์ที่อะไรเขาชื่อโคลัมเบียพิกเจอร์
โคลัมเบียพิกเจอร์รูปปั้นโคลัมเบียหันไปดูรูปปั้นโคลัมเบีย
หันไปดูหันไปถ่ายรูปปั้นโคลัมเบียเอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่นั่นไม่ใช่รูปปั้นอันนั้นคนจีน
ไม่ใช่รูปปั้นอันนี้คนจีน
อันนั้นเจ๊กเรียกว่ามาถึงก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากสภาพอากาศไม่รู้ในกล้องเห็นไหม
ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมแต่ฝนตกนะ
ตอนนี้เราก็รอเข้าไปข้างในไปดูว่าสวนน้ำจะมีอะไรให้เราได้บ้างตื่นเต้นไหมครับคุณทหาร
ตื่นเต้นสุดๆเลยครับไม่เคยมา
อะไรเนี่ยเฮ้ย
เลยเบรกนิดเดียวก็ค่ายแล้วครับตื่นเต้นสุดๆเลย
อ่ะไปเราไปกันเลย
เราไปดูหนังมันมีหนังมีอะไรไหม ไปทางพี่ทาง
อ๋อทางนู้นเอาไป
ด้วยกันครับ
เฮ้ยมาถ่ายอะไรนะเฮ้ยพอแล้ว เอาเราก็มาอยู่ในสวนน้ำแล้ว
ถ่ายรอดูบรรยากาศรอดู
นี่ก็บรรยากาศ บรรยากาศตอนนี้เราชมผู้กล้าของเราที่จะกำลังจะลงมา
รอชม กูลงมาแล้วก็น้ำหนักเยอะไม่ได้ไปขูดตรงบนนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี
โอ้โห่
ไม่ใช่ด้วยว่ะ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยผิดคน
เอาไม่ใช่ เอาใครวะ
ใครวะ
ไหนใคร
ว่าน่าจะลายต่อไป
ไม่ใช่ละ
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
มาแล้วนี่ครับ
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้เลยโอ้
เอาตอนนี้ก็มาอยู่ในสวนน้ำแล้วฮะเป็นไงก็มีภาพบรรยากาศให้ดูก่อนหน้านี้สนุกไหมสนุกไหม
สนุกสุดๆเลย
ก่อนหน้านี้มีภาพบรรยากาศจังวะ
สนุกไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่น่ามีนะภาพบรรยากาศอะ
เราไม่รู้
สนุกไม่เท่าไหร่เหนื่อยแบกขึ้น
ตอนนี้มึงเล่นอะไรไปนะ
เล่นจูมันจี้กับสไลเดอร์เด็ก
เอ้ยกูเล่นนี่ไปเนี่ยเลเวล5เหลืองๆอะมึงมีเนี่ยมีภาพบรรยากาศ
ไอ้เลเวลนี่ไม่ไหวว่ะขอบาย
เฮ้ยต้องเล่นนี่คือ
ไอ้เหี้ย เล่นไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยเหนื่อยแบกขึ้น
ขอคำอธิบายไอ้เครื่องจูมันจี้หน่อย
เครื่องจูมันจี้อ่ะไอ้เหี้ยจังหวะคือมันจะมีจังหวะตอนแรกที่มันอยู่ในอุโมงค์อ่ะอันนั้นคือ ชิลๆ
ไม่เท่าไหร่
เลยเหมือนสไลด์ธรรมดาแต่พอมันปล่อยลงมาอะไรไอ้เหี้ย
ออกมามึงเจอเซอร์ไพรส์อ่ะ
ใจกูกระเด็นไปอยู่บนอวกาศอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนกูลงไงฟ้องตัวกูบินไปแล้วอ่ะ
แล้วไอ้ฟองมันสูงแค่190อ่ะมันลงมาแล้วมันขึ้นสูงอ่ะขาแม่งกระแทกขอบข้างบนแม่งเดินลงมากระเพก
ลอย เดินเข้ามา
เจ็บตีน
กูม่วง
น่ากลัวแม่งบอกกูไม่น่ากลัวไอสัตว์น่ากลัวไอ้เหี้ยบอกกู
น่ากลัวแค่ตอนตัวมึงจะบินอ่ะ
ไอ้เหี้ยตอนแรกมันก็เสียวนะพอกระถากระแทกเท่านั้นแหละ
ตัวกูจะบินเลย อันนี้ขากระแทก
อ้าวมันลงมาแล้วเหรอ
สวนเล่นน้ำแบบพรีเมียม
<laughs> เออดูโอ
บอกว่าไม่น่ากลัว
เอาครับก็จบไปแล้วสวนน้ำ
เออน้ำวันนี้ครับ
จบแล้ววันนี้สวนน้ำกลับบ้านแล้วแพ็คของเก็บกระเป๋าถุงพลาสติกก็ไม่มีเป็นไงบ้างครับคุณทหารมาเที่ยวสวนน้ำเป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยครับ ไม่มีใครเล่นกับกูเลยมีกูกับไอ้เท่งกับไอ้หม่ำเล่นกันอยู่สองคน
แต่ตอนท้ายๆมึงหลับไปหลับนะ
หลับดีร้อยเฮียเหนื่อยไม่มีเฮียร้อน
กูนี่ออกวิ่งนะ
มึงวิ่งไปไหน
วิ่งไปเล่นเวฟ
เหล็กเล่นเครื่องเด็กกับมึง
ก็นี่สนามของกูพ้นโซนนี้กูไม่รอดแล้วกูได้แค่เวฟขอเรตติ้งครับสวนน้ำนี้เต็ม
ความน่ากลัวเต็ม 10ผมให้สัก7แล้วกัน
ไว้10เลย <laughs> คุณน้าบอกเครื่องใหญ่รอบแรกน่ากลัวสุดเอาไปจบกับบ้านกัน happy ending
อย่าอยู่นาน
การไปเป็นทหารเนี่ยช่วยให้การเล่นสวนน้ำครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่ช่วยเฮียอะไรเลยไอสัตว์กูก็เหมือนเดิม
อันนี้ใกล้ใกล้ค่ายไหมไปไหมไปไหม
เก็บกระเป๋าเสร็จแล้วเดี๋ยวว่าจะไปค่ายเลย
เป็นเฮียอะไร
โดนหลอกครับ ได้ดิขึ้นไปเฮีย